สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ หกสองศูนย์ เซิร์ฟเดียวเซิร์ฟหลัก เพราะว่าบิดหมดแล้ว <laughs> หก หก หกสี่เจ็ดบ่หกสี่เจ็ดกับบิดแล้ว บิดคมคม ค้านเล่นบ่แม่นหยังดอก หกสี่เจ็ดค้านเล่น โอ้นี่กิว ตอนนี้เราก็ออกจากกิว กิวก็อู้แอคทีฟกลืดกลืดกลืดกระลาดขนาด กิวก็เลย กำลังขอเขาเจ้าเข้ากิวนี้อยู่ เพราะว่ามันแอคทีฟไปฮอดเท่าใดบ่ได้เต็มจักอันเนาะ เซิร์ฟหกสองศูนย์เรา ก็คนอาจสิน้อยลงแล้วล่ะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเราฟาร์มก่อน เราสิเฮ็ดพี่ดำ แต่ว่าพูดถึงก็เฮ็ดไปก็บ่ได้ใช้ดอก เอ่อ ไว้แต่ไปแบกไอ้ทีมฮีโร่เนาะ ก่อนอื่นเราก็เติมพญานาคก่อน โล่ ผู้ใดว่าไอ้ทะไอ้ทะเลลึกกากเอามางัดหน้ากับทะเลลึกข้อยดูล่ะ ตัวแบกทีมข้อยทะเลลึก คันอัศวินบ่ตายเกิด คันอัศวินบ่ตายเกิดก็กองอองยองคือกัน อัศวินยู ยูอาหั้น ตัวใหม่ หามาเบิ่ง เสร็จแล้วนี่ วิตี้พลังหนึ่งสี่สิบห้าล้าน ครบทีม อัศวินฟูบุกิ พามาเบิ่ง บ่ได้พี่ดำบ่วะ บ่ได้ถามเนาะว่าบ่ได้พี่ดำวิตี้วิ ข้อยบ่ได้อัปความเร็วให้โซนิคเพราะว่าข้อยบ่ใช้ เพราะว่าเปลืองทรัพยากร เอ้า จัดทีมบ่ถูกตัวนี้ จัดทีมบ่ถูกก็บ่เป็นหยัง แปดร้อยแปดสิบสี่ล้าน <laughs> โล่บ่ มีโล่บ่ ทุบหน้าไปอีก ทุบเข้าไปฟึบฟึบอัศวิน โอ้ ได้โจมตีฮีโร่รอบหน้าก็บ่ได้ไล่โจมตีแล้วบัดนี้ฟูบุกิ พัทลวง โอ้ ถูกบอกลูกไฟ บอกไปแล้วสอง อาวุธสามดาวตัวนี้ สุดหล่อที่นะของแท้มาแล้วบัดนี้ ฟึบฟึบไปบ่ได้จัดทีมดีๆตัวนี้ แพ้ได้เดะนี่บ่แม่นเดะบ่แม่นหยังเดะแพ้ได้เดะจัดทีมจั่งซี้ เพราะว่ามันต้องอาศัยโล่ของโกเค็ตสึพร้อม ที่แบบว่ายืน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 อึดถึกทนได้ เอาปรับเข้าไปปึ๊บโอ้ ชูเข้าไป ปึ๊บเข้าไปเรียบร้อยกองอ้วกหยวก จีโฟ เลเซอร์คลั่งเข้าไป โช ปึ๊บเข้าไป เบิดเพี้ย เพี้ยโซนิกไปวัน มา สะสมพลังจู่โจมฮึบ ตูมเข้าไป กองอ้วกหยวก จัดทีมบ่ถืกแพ้ได้เดะนี่ โชะ ตูมเข้าไป ที่แพ้ก็คือตอนนี้คือแพ้อัศวินจักรกลตัวเดียวเลย อัศวินจักรกล ชูเข้าไปตูม ฟูบุกิก็สิโล่บ่มีละ ฟูบุกิ อ่ะ โจมตีต่อเนื่อง ฟืบเข้าไป ได้โจมตีปะนี่ บ่ไหลบ่ ชูเข้าไป ปั๊บ พายุคลั่ง มันชื่อท่าหยังก่อไอ้ ฟู ฟูบุกิ ฟับฟับ ฟับเข้าไป ไปโจมตี ปึ๊บ ปึ๊บเข้าไป บ่เป็นหยัง โลนา ฟืบฟืบให้เกียรติทะเลลึกพลังสิบสี่ล้านข้อยแหน่ ฟืบ ของออกหยวก มาเลเซอร์คลั่งเข้าไป ปึ๊บฟึบฟึบฉีดหน้าเข้าไป ทะเลลึก มาบาดนี้ของแท้หวดหน้าขึ้น เสยปลายคางทุบเข้ากลางกระหม่อมตูมเข้าไป โล่แตกตะพึดตะพือแล้ว ฟืบเอา ฟึบ ชิบะบอมเนาะเดี๋ยวเปิดอนิเมะแล้วก็เปิด ปิดอนิเมะ ชูเข้าไป ฟึบโฮโลแกรมสไตร์อืม นะเปิดม่านไล่โจมตีปะนี้สะท้อนดาเมจคือเก่า ติดโล่อีกสะท้อนบ่เป็นหยัง มาบาดนี้ ฟึบติดสาหัสทุบหน้าเข้าไป คือมีโล่คือขึ้นวะ ชูเข้าไป ฟูบุกิเดี๋ยว ปล่อยไปก่อนเดี๋ยวก็ได้ได้ได้โจมตีคือเก่า ได้โจมตีบ่เข้าดอก คันไปตีทะเลลึกข้อยนะ นี่มันเข้าแท้นี่หกสิบสี่ล้าน ชู ชูเข้าไป นี่ไล่โจมตีได้แล้ว กองไปอีกนี่ นี่เป็นตาย้านนะทะเลลึกข้อยบ่มีโล่นี่ล่ะ ชูเข้าไป ติบ่ติดกระดูกหักอีกโอ้โห เกิดเลือดกาลาดเออนี่ ทุบเข้าไป ระเบิดเพี้ย ตูมเข้าไป เลเซอร์ข้างบัดนี้ เอาออกก่อนสามตัวให้มันแพ้กับผมไป ฟึบฟึบฟึบเข้าไป ชูเรียบร้อยเกาะอกหยอง โชว์หลบหลีกโอเคเซอร์มีหลบหลีกว่ะ ชุบไปโจมตีตูม กองคือเก่า ฟึบฟึบฟึบทะเลลึกแบกแบกตะพื้ตะพื้อ ฮึบตูมเข้าไป ได้อีกเทื่อได้อีกสองเทื่อ บ่เป็นหยังสำหันพลังสำหันฮึบ กระดูกหักชูติดกระดูกหักโอเคสวยระเบิดเพี้ยเอาอะไรมา ตูม ชูบ่เป็นหยังเว้ย ติดรอบสองนี่ทุบหน้าไปอีก นี่เหลือรอบเดียวแล้วรอบสุดท้าย อีกหนึ่งรอบรอบนี้แล้วอีกรอบหนึ่งฟึบเข้าไป ไป มาฟึบฟึบฟึบบ่เป็นหยังทะเลลึกข่อย ขนาดว่ามีโล่ของโกเคซื้อเดะน่ะ ฮึบเลเซอร์ข้าง ชึบ อันที่เขาอวยพี่ดำคักกว่าไอ้ทะเลลึกน่ะเพราะหยังเพราะนี่ล่ะสภาพนี่ล่ะเพราะว่า status มันต่างกัน status ของทีมมันต่างกัน พลังมันต่างกัน พี่ดำข่อยก็ได้นี่พี่ดำนี่ แม้เขาเอาเอา นี่ก็ทีมเขาเอา ดำเอเอดาบวกมาข่อยก็แพ้ เพราะว่า status แต่ละเอ้ย แต่ละคนมันบ่คือกัน มันต่างกัน status แต่ละคน ข่อยข่อยก็อยากพ้ออยู่เดะ หาเบิ่งก่อน สามสิบแปดสามสิบแปดสิมีอัศวินจักรกลนี่ ทีมนี่ข่อยก็แพ้บ่ได้แพ้เพราะหยังเดะแพ้เพราะว่าอัศวินจักรกล เพราะว่าเขา คันที่ว่าสามสิบแปดล้านนี่เขาสิปั้นอัศวินหลักๆเลยเขาสิปั้นอัศวินจักรกล เป็นตัวแบกเขา มาเบิ่ง พลังก็บ่ได้สำคัญดอกห่าลางเทื่อเพราะว่าอัศวินจักรกลมันตายเกิด นี่คือคือนั่น อันนี้สิเป็นทีมที่ปกติ ของข้อยนี่ล่ะมาไล่โจมตีมาก่อนเลยนี่ตูมเข้าไปหนึ่งร้อยแปดสิบห้าล้านติดกระดูกหักเบิดแหละ บ่ติดโล่เบิดแหละ พี่ดำบ่พี่ดำบ่มีผล พูดถึงนะบ่ได้มีผลกับกับทะเลลึกเลย ตอนนี้ อันที่มีผลก็คือไอ้นี่อัศวินจักรกลกับฟูบุกิ ไล่โจมตีก็พอส่ำนั้น ไอ้อัศวินจักรกลมันสิแรงก็ต่อเมื่อมันตายเกิดแล้วมันไล่ มันไล่ปาดหั้น อันนั้นน่ะเออ มา ปาด ปาดบ่เข้า สองล้านสองแสน เอาถ้าเบิ่งบัดนี้เอา เอาถ้าเบิ่งเด้อทะเลลึกข้อยบัดนี้ มี มีเม็ดเจมบ่ เม็ดเจมแปดร้อยล้าน <laughs> เม็ดเจมก็แปดร้อยล้านนะ ถ้าแม่นข้อย คันแม่นโกลิบาสเข้าได้ให้ได้เตรียมตัวโลด อาซุมมีโล่นี่ เอาถ้าเบิ่งเอา เอา เอา เฮ็ดหยังได้บัดนี้ เฮ็ดหยังบ่ได้จ้อย เฮ็ดหยังเอา ไล่โจมตีเอา เลเซอร์คลั่ง อาวุธสามดาว ข้อยก็มีอาวุธสามดาวนะ เดี๋ยวฮอดที่ข้อยก่อน เลเซอร์ โอ้ย ปาดมาหยังอะ สามหมื่นสองนะ เพื่อ ละเนาะ เลเซอร์คลั่งบักเหนียว ฟึบเข้าไป ชู สิบสี่ล้าน กองอ้วกยอกใต้ดิน โอ้ย อัศวินจักรกล นี่มันสิแรงก็ต่อเมื่อตอนนี้ ตอนไอ้ตายเกิดแล้วก็ไล่โจมตีนี่ เอาแรงแล้วบ่ส่ำหั้น มา ไปเด็ก ปล่อยหมาไปกัดมัน ตูม จู้เข้าไป ตายสอง ย่างเว้ย บ่ได้อันติแล้วบัดนี้ ทีมข้อยนี่ มันสิแพ้ก็ตรง ตรงนี้ ตอน ตรงที่บ่ได้ไล่อันติ เพราะว่าไอ้พา ไอ้พาสซีฟของฟูบุกิ นี่ พายุ พายุทอร์นาโดมันนี่ ไล่โจมตีมา เอา เอา เอาคัก เออ เอา บ่เป็นหยัง จั่งชิล เออ เอา เอาปาดมาฟึบ เอา คือบ่ปาดล่ะบัดนี้ ชูเข้าไป ไล่โจมตีบ่ได้ ฟูบุกิตายเตรียมตัวเด้บัดนี้ <laughs> ฟูบุกิตายเตรียมตัวเด้บอกไว้ก่อน เอาไหม ฟึบ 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 คือเก่า ไล่มาโลด ถูก แต่ว่ามันบ่ติดกระดูกหัก คันโกเค็ตสึนี่ข้อเสียมันอย่างเดียวคือบ่ติดกระดูกหักก็คือบ่มีผลหยัง ต้องติดกระดูกหัก มันก็สิกระดูกหักสีทองมันสิมี มัน มันแรง มันแรงญ้อนกระดูกหักสีทองกับโกเค็ตสึ นะ ไอ้นี่ ไอ้พะ ไอ้พะ ไอ้ บ่ บ่แม่นพายุดอก ลมฮอกกุด อันนี้มันสิอยู่ฮอดสองเทิร์น สามเทิร์น เทิร์นที่สามก็เหี่ย ที่ไปไล่โจมตีอยู่สองเทิร์น เทิร์นนี้บ่ได้ไล่โจมตี มาเอาของแท้เลยก็ได้ ฮึบ ตูมเข้าไปกอง นี่ละอันที่แพ้ แพ้ญ้อน แพ้ญ้อนไอ้อัศวินจักรกลลบโล่พร้อม เอามาละ ตูมเข้าไป ไปเลย แล้วก็ข้อดีของไอ้ทะเลลึกไล่โจมตี ซ้ำตีกับ ซ้ำไอ้ซ้ำกับตีปกติ นี่ไล่ เดี๋ยวตีของแท้นี่เอา บ่แห้งโหซื่อๆน่ะ ไล่โจมตีไปอีก ทุบไปอีก มันสิแห้งก็ต่อเมื่อ ไอ้ มันสิแห้งก็ต่อเมื่อไอ้กระดูกหักระเบิด นั่นล่ะของอันนั้น เลเซอร์ขังอาวุธสามดาว จี โฟร์ เอาเอ้ยจักเทื่อสามเทื่อ ฟุบเข้าไป พี่ดำบ่ ดำก็ไป <laughs> ไปก่อนหมู่น่ะดำนะ อันบ่ได้ มันก็เก่งอยู่ในสถานะของมัน ถ้าสิมาทีมจั่งซี้มันก็บ่มีหม้องยืนให้มันคือเก่า ดำ ที่ตัวแบกตอนนี้ก็คือไอ้นี่อัศวินจักรกล ที่แบกตอนนี้นะ โอ้เข้าไป ปุ๊บ ชูเข้าไป มา ตีปีก ตูมไป ตาย เกิดขึ้นมา ไล่ ตาย ตายเกิดอีกรอบนึง เอา ปึ๊บ ทุบเข้าไปอีก บ่มีหยัง ไล่โจมตีมา พู้นแหล้ว จะโดนบ่โดนเจ้าคิดว่าเอา มัน มันติดโล่ ข้อดีมันคือมันลบโล่ได้ ไอ้นี่ กระดูกหัก ทุบหน้าเข้าไป ระเบิด เอาไล่โจมตีอีก เอา อ่า เรียบร้อย ผู้ใดว่าดำมันสิมาสู้ทะเลลึกข้อยได้ นี่มาเบิ่งว่าดำมันกระลืดกระลาดส่ำใด ดำ ไอ้พี่ดำเอามาเพื่อหยัง นี่หน้าที่ของมันก็คือ ไอ้ที่ว่ามันแพ้ไอ้ ทะ ไอ้หยังเกาะ ไอ้ที่มันแพ้ไอ้ว่าอัศวินจักรกลแพ้เพราะหยัง สเตตัสมัน สเตตัสเขาทีมเขาดีกว่า หน้าที่ดำเนาะ นี่คือมาปลดทริกเกอร์ ส่ำหั้นล่ะ นะ หน้าที่ดำ เอ เอ อาร์ บวกถามว่าดีบ่ดี อยู่ในทีมสองก็ดีเลยแหละ คันอยู่ในทีมสอง นี่ นี่ ทีมสองมามีประโยชน์ นี่ บ่แม่นตรงนี้เว้ย ตรงนี้ นี่ ทีมสองดีเพราะหยังนี่ เราผ่านอันนี้ เดี๋ยวเสียว่าจัดทีมนี่จัดทีมนี่ แบกได้ นี่ พี่ดำ พี่ดำอันติเพิ่มเม็ดเจมข้างหลัง อันติเพิ่มเม็ดเจม แต่ว่าให้ดีมันต้องมีไอ้นี่ อันนี้ก็ดี แล้วไหนสิดีกว่าว่ะ สาม เดี๋ยว อืม อันนี้ก็ดีเดี๋ยว หนึ่ง อันนี้เพิ่มเม็ดเจม แล้วก็อันนี้เปิด เปิดพาสซีฟของไอ้ หยังก็พาสซีฟมันสิ เขาเอิ้นว่าหยังก็วะ แชร์ดาเมจบ่ อืม ก็สิเพิ่มดาเมจให้ จี โฟร์ หลายขึ้น อันนี้ก็เพิ่มเม็ดเจมให้พี่ดำ แล้วก็อันนี้ จี โฟร์ อีก ดี นี่แหละข้อดีของพี่ดำ ของทีมหก เอ้ย ของเซิร์ฟหกสองศูนย์ มันก็บ่มีผู้ใดใช้พี่ดำดอก หกสองศูนย์ ซุมข้อย อืม อืม อันดับที่สี่สิบห้าของเซิร์ฟ อ่า หกสองศูนย์กับหก กับหกหนึ่งเก้ารวมกันเนาะ หกหนึ่งเก้า อันนี้ก็มีแต่ อันนี้ก็ไปเกินบ้านเกินเมืองเขา ร้อยหกสิบ เสือหน้าแบ๊วซูดี้ ซูดี้ร้อยล้าน ซูดี้ ตัวแบกก็ คันไอ้ ถามว่าข้อยคิง คิงอาวุธสามดาวบ่วะ ถ้าเบิ่งคิง เออ นี่คิงอาวุธสามดาว แจ๋ว คันคิงอาวุธสามดาว คิงนี่มันต้องอาวุธสามดาวมันค่อยสิเก่ง ถึงมันสิบ่ได้ได้อัลติญ้อนฟูบุกิก็ไอ้นั่น ไอ้ มันสิไอ้หยังเกาะ เพิ่มอัลติมันเพิ่มเลือดขาว เพิ่มเม็ดเจมพร้อม เม็ดเจมคอของอัศวินจักรกล เพิ่มคออัศวินจักรกล แล้วก็เพิ่มไอ้เม็ดเลือดขาวของคอผู้รอด สี่ล้าน เราก็ถามว่าเราก็บ่ได้มาไปทีม พี วี พี คือเขาเนาะนี่ ห้าสิบสี่ล้านคือกันนี่ เราก็สู้เขาบ่ได้จั่งซี้ เพราะว่าเรามันสายฟรีแล้ว สายฟรีเนาะ เราสิเฮ็ดพลังขึ้นร้อยล้าน บ่โดนก็ขึ้นได้แล้ว ตัวต่อไปก็สิเป็น แต่ว่าบ่อยากได้อันนี้ว่ะ อาจสิเอาพิกอตว่ะ อาจสิเอาพิกอต บ่ซั้นก็สิเอาด้วงแล้วก็กาโร่ คันด้วงกับ กับกาโร่แม่นบ่ มันก็สิได้ถอดโกเค็ตสึออกบัดนี้ คันเอาพี่ก๊อตแม่นบ่ ข้อยก็จะพี่ก๊อตมาแทนตัวนี้ มาแทนไอ้นี่ มาแทนไอ้อีโฟ ปึ๊บ คันแม่นกาโล กาโลปุ๊บ กาโลก็สิมาแทนตัวนี้ ก็สิเป็นยืน ยืนจั่งซี้ กาโลปุ๊บเนาะ ยืนจั่งซี้ กาโลยืนหน้า รับโล่ รับโล่ รับอันนั้นโจมตี ก็สิเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นพี่ก๊อตกาโล อนาคตเนาะ ไป โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้สำหรับเซิร์ฟเวอร์ หกสองศูนย์ ของเรา หก หก อันนี้ก็ หกสี่เจ็ด บิดเรียบร้อย ขาดหกหกอย่างเดียว หกหกหก หกหกหก เป็นสาย เอ่อ ซัพพอร์ต ซัพพอร์ตสมาคม จะเติมซัพพอร์ตสมาคม แต่ว่าบ่อยากเป็นสาย สายพระคัมภีร์พร้อม เพราะว่ามันเล่นเร็วโพด บ่ไหว เล่น เล่นนำบ่ทัน สิเป็นสายซัพพอร์ตสมาคมอย่างเดียว กับไอ้ กับอิหยังเกาะวะ อันนี้ กับไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่ก็จะเป็นสายอันนี้ มันขาดลึกลับว่ะ ก็อาจสิไปเติมอันนี้พร้อมนี่ นี่ ซื้อตำนานฝันร้ายนี่ ผ่านด่านฝันร้าย ไอเทม บวกเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่านด่านฝันร้าย ไอเทม เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืม ก็สิซื้ออันนี้พร้อม งบก็สิประมาณจักสองร้อยห้าสิบ สามร้อย อืม ประมาณนั้น สามร้อย สายสามร้อย ประมาณนี้ หกหกหกก็สิเติม ก็สิเป็นประมาณนี้ โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ ไปละ พี่ดำข้อยก็ ตอนนี้ก็คือแพ้แค่ไอ้อัศวินจักรกลตัวเดียว ว่า ว่าพี่ดำไหม ไอ้ ไอ้ทะเลลึก แพ้แค่อัศวินจักรกล มันตายเกิดซื่อๆ ไปแล้วครับ